จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เมื่อสาวคนรวยถูกคนขโมยเนี่ยมาปล้นของพร้อมจะขืนใจที่หน้าปากซอยยังไม่ทันได้เดินเข้าไปในซอยนะฮะ อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ เมื่อพระเอกเรามีรูปร่างคล้ายกับคนคลอดลูกที่ต้องเข้ามาช่วยสาวที่ถูกกำลังจะขืนใจจากพวกเหล่าขโมยนะครับผม ก็แน่นอนว่าก็โดนโดนต่อยเป็นกระสอบทรายก็ไม่แปลกนะฮะ และจากนั้นภาพนี้ก็ได้ปิดจบด้วยเรียกตำรวจแล้วก็พร้อมปอเต็กตึงมารับศพนะครับ ก็คือก็คือยังไม่ตายซะหน่อยนะครับผมก็คือพระเอกเราก็นอนกลับไปตีพุงที่บ้านนะครับ พร้อมกับมองรูปคุณปู่นึกถึงคุณปู่ในสมัยอดีตนะครับว่า คุณปู่เนี่ยเคยปลุกใจประมาณว่า ถ้าเกิดมึงอ้วนนัก มึงก็ต้องทำตัวให้แข็งแกร่งเข้าไว้ แล้วก็จงช่วยเหลือคนอื่นซะ ซึ่งก็ทำให้พระเอกเรานะครับ ซึ้งใจในบุญคุณของปู่เยี่ยงนัก แต่ทว่าในอดีตเนี่ยก็คือปู่เนี่ยได้เป็นมะเร็งตายหาไปซะก่อนฮะจนจะต้องแบ่งมรดกให้กับไอ้พระเอกเรา แต่พระแต่เผอิญพ่อแม่ของพระเอกเราก็คือต้องการที่อยากได้มรดกของคุณปู่ แต่คุณปู่เนี่ยลงนามเซ็นสัญญาเสร็จสรรพปุ๊บแต่กลับให้พระเอกเราจนต้องทำให้พ่อแม่เนี่ยเลิกเลี้ยงพระเอกเราไปนั่นเองนะฮะน่าสงสารน่าหดหู่จิตใจเป็นเยี่ยงนัก แต่ก็ไม่มีอะไรไปน่าหดหู่จิตใจไปมากสักกว่าการที่ถูกไอ้เพื่อนทรยศเฮงซวยพวกเนี่ยมาลุมตีมาลุมดักกระทืบพระเอกเราตอนที่จะจบการศึกษานั่นเองนะฮะนี่มึงยังจะจบการศึกษานี่มึงยังจะมากระทืบพระเอกกูอย่างกับเหมือนกับปิดจบงาน birthday อะไรประมาณนี้มันก็ไม่ใช่นะคนนะไม่ใช่สัตว์ แน่นอนว่าการถูกเพื่อนเนี่ยรุมกระทืบในครั้งนี้ก็มีผลดีอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าจะได้ไม่ต้องไปส่งของ จนทำให้ลูกจ้างหรือนายจ้างเนี่ยหมั่นไส้ลูกจ้างจนทำให้ต้องลูกจ้างก็คือพระเอกเราเนี่ยโดนไล่ออกนะครับโอ้โหโชคดีซะเหลือเกินมึง พระเอกเราก็คิดอะไรไม่รู้นะครับ ก็ทำการไปหาห้องลึกลับของคุณปู่แล้วก็ทำการเปิดประตูเข้าไปเจออีกโลกใบหนึ่งพร้อมกับประมาณว่า เอ๊ะ มีเซิร์ฟเว็บขึ้นมาโผล่ตรงหน้าประมาณว่าต้องคุณต้องการย้ายไปต่างโลกไหมซึ่งแน่นอนว่าพระเอกเราก็ทำการกดย้ายไปต่างโลกปุ๊บแต่ก็อยู่ในโลกเสมือนจริง แล้วก็ทำมีการเรียกดาบออกมาแล้วก็ทำการต่อสู้เก็บเวลนะครับผม ตื่นมานี่ไม่ต้องสืบนะครับผมตื่นมาลุกจากที่นอนปั๊บนะครับนึกว่าเตพระรามเจ็ดที่คล้ายกับหุ่นเล่นฟิตเนสนะครับผมโอ้โหดูกล้ามดิบึกบึนนครราชสีมาเลย ซึ่งก็ทำให้คนอื่นแปลกใจแปลกตานะครับว่านี่ใช่คนเดิมใช่ไหมแต่เพิ่มเติมก็คือผอมลง ซึ่งก็ทำให้คนอื่นนะครับ ดูหมิ่นนะครับว่ามึงเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอรู้งี้ฟิตเนสหรือเวทโปรตีนก็ไม่ต้องเข้าแล้วในโลกใบนี้ ในขณะนั้นเองพระเอกเราก็เจอกับหญิงสาวที่พระเอกเราช่วยชีวิตไว้นะครับผมก็ได้ทำการโบกมือทักทายพระเอกเรานะครับแล้วก็ทำการเรียกไปหาพ่อจากนั้นพ่อก็ขอบคุณขอขมาลาโทษนะครับเป็นอย่างดิบดีประมาณว่าขอบคุณนะที่ช่วย ลูกสาวของฉันฉันจะส่งให้เธอไปเรียนโรงเรียนกับเกรดดีๆนะครับไม่ใช่ตลาดล่าง ซึ่งไปเรียนวันแรกพระเอกเราก็ได้ครูแถมเพื่อนสิบคนนะครับผมก็ได้ทำการ make friend ทักทายกันอย่างดิบดีนะครับผม เนื่องจากว่าก็คือที่เนี่ยก็คือเป็นโรงเรียนเกรดดีไม่ใช่ตลาดล่างก็ทำการรู้จัก make friend แบบ happy ending นะครับผมพอจบเลิกเรียนเสร็จปุ๊บพระเอกเราก็ไปหาพ่อของผู้หญิงนะครับแล้วก็ทำการขอบคุณนะครับเออพอดีว่าผมชอบโรงเรียนนี้มากเลย มึงช่วยจ่ายกูประมาณสิบปีได้ไหมครับผมในการเรียนจบการศึกษานี้ ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกเราก็ต้องใช้เงินให้คุ้มนะฮะ จากนั้นก็ตบท้ายมาเดทกับลูกสาวเขานะครับผม โอ้โห ได้เงินฟรีแถมลูกสาว พอเสร็จสรรพก็กลับมาบ้านนะครับผม แล้วก็ทำการเก็บเวลตี monster อีกตามเคยเช่นเดิมนะครับผม โดยการต่อสู้ในครั้งนี้ก็คือพระเอกเราก็ต้องเหมาสอง เพราะว่าต้องมาช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะถูกโจมตีนั่นเองนะครับ จากนั้นเธอก็ทำการสลบแล้วก็แอบมอง หลังจากที่พระเอกเราเนี่ยช่วยหญิงสาวสตรีมารดาคนหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ป่าละเมาะ เธอก็ได้หมดสติไป จากนั้นก็มีกองกำลังเข้ามาช่วยเหลือเธออย่างทันทีนะครับ พระเอกก็ทำการอำพรางร่างตนเองนั่นเอง หลังจากที่พระเอกเรากลับมาต่างโลกใช่ไหมฮะ ก็ได้มาเดินห้างเซ็นทรัลมอลล์นะครับผม ปรากฏว่าก็มีคนอื่นจ้องเต็มไปหมดนะครับ นึกว่าดาราช่องเจ็ดเดินมาเดินห้างนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกเราก็ทำการเลือกชุด แต่พระเอกเราเป็นคนแบบชิลๆเฮฮาปาร์ตี้แบบใส่เสื้อกางเกงยีนออกไปเดินข้างนอกก็ได้นะครับผมไม่ได้สนใจว่าจะจะต้องแต่งตัวอะไรทำให้พระเอกเราเนี่ยแต่งตัวไม่เป็นจนต้องมีหญิงสาวคนหนึ่งมาอาสาก็คือเป็นผู้สมัครอาสาเลือกชุดให้กับพระเอกเรานั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ผู้หญิงกับผู้ชายก็รู้จักกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการไปแต่งตัวพรีเวดดิ้งกับเจ้าของบริษัทกันนั่นเอง แต่ในขณะนั้นเองก็มีผมสีเหลืองนะครับผมต้องการที่อยากจะเอาตัวผู้หญิงเนี่ยไปถ่ายทำด้วยตนเองนะครับผมประมาณว่ามึงอย่าเสือกนะ พระเอกก็ได้ทำการเสยหน้าไปนะครับ ก็ทำการ Underground Railway นะครับ ก็คือลงไปคุยกับรากมะม่วงซะ ซึ่งไอ้ผมเหลืองนี่ก็จ่อยไปเลยนะครับผม อย่างกับมันฝรั่งทอดบด ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านี้ก็คือเป็นโค้ดลายสุดจัดกระเบื้องลั่น ด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้ผู้จัดการร้านเนี่ยก็คือพึงพอใจนะครับ เพราะว่าไม่ชอบไอ้ผมสีเหลืองเนี่ยมานานแล้ว เพราะเป็นคนชอบบังคับให้ผู้หญิงคนนี้ไปถ่ายทำด้วยทั้งๆที่ผู้หญิงเราเนี่ยไม่เต็มใจนะฮะ สุดยอดเลยจริงๆ ผู้จัดการร้านก็ทำการมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ ทำการมอบเสื้อผ้าให้ไปร้อยใบนะฮะ นี่ไม่น้อยนะ ใครจะเอาก็บอกได้นะครับผม จะได้เอาไปแจกทั้งหมู่บ้าน เยอะขนาดนี้ ไปเอาไปทำบุญเข้าสารอาหารแห้งก็ได้นะเนี่ย พอกลับมาบ้านพระเอกเราก็ทำการฟาร์มเก็บของไปเลเวลที่ต่างแดน แต่ไปต่างโลกนะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บเวล แต่ในขณะนั้นเองก็พบกับทหารที่กำลังจะสู้กับ monster เหล่า Goblin Slayer อยู่นะครับผม แต่เนื่องจากว่าทหารพวกนี้ไม่สามารถสู้ได้ ทำให้พระเอกเราเนี่ยต้องถึงมือนะครับผม ถึงมือถึงเท้ากันเลยทีเดียว หลังจากที่พระเอกเรากำจัดพวกเหล่า monster สำเร็จก็ได้พกน้ำท่อมนะครับไปให้ทหารดื่มนะครับผม นี่มันจะผิดกฎของจรรยาบรรณของเหล่าทหารหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเหล่าทหารก็หายดีเหมือนเดิมนั่นเอง ซึ่งก็มีผู้หญิงขององค์ราชาเนี่ยก็เดินเข้ามาบอกใส่พระเอกเรานะครับว่าแต่งงานกันมุ้ย ซึ่งพระเอกเราก็ถือวิสาสะตรงเนี้ยก็คือพาผู้หญิงเนี่ยไปดูหนังที่บ้านนะฮะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นองค์หญิงราชาจากกษัตริย์เมียงเมาะนะฮะผมที่ไม่อยู่ห่างไกลจากแดนแดนพม่านั่นเอง ซึ่งเขาก็คิดในใจนะครับว่าผู้ชายคนนี้คงจะเป็นเชื้อกษัตริย์แน่เลย แต่ใครจะไปรู้หรอกว่าพระเอกเราเนี่ยเชื้อแมวนะครับผม เนื่องจากว่าก็คืออยู่บ้านแบบชิลๆสบายๆบือสะดือโบนั่นเอง ซึ่งพระเอกเราก็ได้บอกตรงตรงๆนะครับกับไอ้หญิงสาวคนนี้ไปว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานหรอกนะขอแค่เป็นเพื่อนกันก่อน ตัดภาพมาที่ต่างโลก เอ้ยไม่ใช่ในโลกมนุษย์นี่หว่า ซึ่งแน่นอนว่าในคาบนี้ก็คือเป็นคาบพละนะครับ ก็ได้ทำการเล่นกีฬาเตะบอลกัน แต่พระเอกเราเสือกไม่มีชุดนะครับ เนื่องจากว่าชุดเนี่ยส่งช้า มันไกลสักขนาดไหนวะ พระเอกเราก็นั่งดูนะครับ คนอื่นเขาเตะ แต่ในขณะนั้นเองก็มีคนอื่นเนี่ยเตะบอลนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเล็งคนหรือเปล่า ก็ได้บอลเนี่ยก็ได้จะมาโดนไอ้ผู้หญิงคนนี้ พระเอกก็เลยทำการโชว์ skill เตะจากยานอากาศนะครับผมเข้าประตูไปเลยทีเดียว โอ้โห ไม่บอกก็โรนัลโดนะเนี่ย พระเอกก็ได้ทำการยื่นมือไปให้ผู้หญิงแล้วก็ทำการบอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อกี้แค่โชว์จักรยานอากาศดีนะ กางเกงไม่ขาด ในขณะนั้นเองก็มีเด็กแว้นเบิ้ลเครื่องท่อดังดังไม่ดังก็ลั่นทั่วโรงเรียนนะฮะ ลองดูเอา ซึ่งแน่นอนว่าคนที่รับจบก็คือเป็นหญิงสาวลูกคุณหนูนะครับ มาห้ามว่ามาเบิ้ลตรงนี้ที่บ้านไม่มีให้เบิ้ลเหรอ เดี๋ยวกูได้เบิ้ลหัวสิมึงน่ะ ซึ่งในขณะนั้นเองผู้หญิงก็กำลังจะถูกโจมตีแต่พระเอกเราอาสาจัดการให้ก่อนนะครับ ก็คือมีอะไรก็เรียกพระเอกก็พอเดี๋ยวพี่จัดการให้น้อง เมื่อเด็กเว้นท่อดังเนี่ยก็คือไม่สามารถต่อสู้กับไอ้พระเอกเราได้ก็ต้องไปลงกับไอ้สองตัวบาทที่อยู่โรงเรียนเดียวกับพระเอกนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะแก้แค้น แต่ในขณะนั้นเองพระเอกเราก็กลับมาช่วยรอบสองนะครับ ซึ่งก็ทำให้ไอ้สองคนเนี่ยซึ้งบุญคุณใจก็ทำการขอโทษพระเอกอย่างดิบดีนะครับ ว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะ เช้าวันต่อมาพระเอกเราก็ทำการจับปากกาเขียนหนังสือ แต่พอจับไปจับมาไม่ทันไรคุณครูบอกว่าเอาหมดคาบก็คือเลิกเรียนดิรออะไร เลิกเรียนมาก็ไม่พากันกลับบ้านเพราะบ้านหลังที่สองไม่ใช่โรงเรียน แต่เป็นโรงแรมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่แต่เป็นโรงละครก็คือไปช้อปปิ้งเดินเล่นที่เซ็นทรัลมอลล์นั่นเองนะฮะ โดยเหล่าเพื่อนและผองเหล่าเนี่ยก็ทำการไปเล่นตู้ตุ๊กตาทำการกดเลือกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ่ายสองฟรีหนึ่งแต่เล่นคนเดียวนะฮะ พอเล่นกันเสร็จปั๊บนะครับผมจากที่จะเข้าปั๊มไม่ไม่ได้เข้าปั๊มนะครับ มาจับถ้วยกาแฟซะก่อนนะครับ ก็ทำการนั่งจิบชิลๆประมาณว่าอยู่ร้านคาเฟ่แต่ที่ไหนได้อยู่โรบินสันนะฮะ ไม่บอกไม่รู้คนนี้นึกว่าโนบิตะภาคสองนะฮะผมในขณะที่กำลังจะดื่มชาอิ่มหนำสำราญนะครับ แต่ก็มีเสียงดังโป้งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเบรกเกอร์เอาระเบิดทำให้ไฟไหม้บนชั้นด่านบนฟ้านะครับผมก็ไปดูกันเลย ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อหญิงสาวตกอันตรายภัยคุกคามกำลังจะเข้าใกล้หาผู้หญิงใช่ไหมครับผมพระเอกก็ทำการวิ่งสี่คูณร้อยเมตรนะครับผมชายเดียวก็คือผลัดสองอีกสองคนก็คือไม่ขึ้นมา แล้วมึงจะไปทำเพื่อ เท่าที่สังเกตสีหน้าสีตาของพระเอกเรานะครับผมหน้าตาแบบเหนื่อยเอาการน่าจะเปลี่ยนใจไม่ทันนะครับว่ากูมาขึ้นมาทำไมที่นี่ ซึ่งแน่นอนว่าไฟมันก็ร้อนมากพระเอกเราก็ใช้ skill ก็คือเป็นนักดับเพลิง แต่เอาน้ำเนี่ยมาติดบนรอบกายนั่นเอง แล้วก็พุ่งพยายามไปช่วยผู้หญิงนั่นเองนะฮะ ซึ่งตำรวจก็สงสัยนะฮะว่าไอ้หนุ่มหล่อเทพบุตรพ่อรวยแม่สวยนี่ช่วยสาวสวยได้ไงนะครับผมทั้งๆที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบเกี่ยวกับนักดับเพลิง แต่มันก็ยังเสือกดับเพลิงได้ ซึ่งพ่อของลูกคุณหนูก็ทำการกล่าวปิยินดีขอบคุณพระเอกเรานะครับ เนื่องจากว่าช่วยชีวิตลูกสาวของเขาเนี่ยมาแล้วสองครั้ง แต่อย่าให้มีครั้งที่สามนะครับ แต่ถ้ามีครั้งที่สี่ก็ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร พระเอกเราก็ไม่สนใจอะไรนะครับผมก็กลับบ้านมาตีหม้อ เอ้ยไม่ใช่ กลับบ้านมาตีดันเจียนนะครับผม เพิ่มเติมก็คือมีผู้หญิงมาตีด้วยนั่นเอง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็คือกำลังจะถูกโจมตีจากกอบลิน แต่พระเอกก็ใช้ skill พระเอกนะครับเข้าช่วยเหลือ แล้วก็ทำการมอบ skill น้ำท่อมให้เธอกิน ซึ่งเธอกินปุ๊บนะครับผม โอ้โห ผิวสวยกลับมาเด้งดึงเหมือนกับทารกเพิ่งเกิดใหม่ ไม่ใช่แค่ตัวละครยังเหวอ คนดูก็เหวอนะ โอ้โห เกิดใหม่นึกว่าเกิดคลอดสดจากโรงพยาบาลพระปกเกล้า จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็คือติดลมนะครับ แล้วก็ทำการตี monster ด้วยกันไปประมาณสองวันสามคืนนะครับผม ก็ติดกันตั้งแต่ตอนไหนวะ พอฟาร์มเสร็จสรรพก็ทำการกลับมาชำระร่างกายนะครับผม อย่างกับเอาน้ำมนต์พุทโธนะโมพุทธายะเลยก็ว่าได้นะฮะ ตัดภาพไปยังสถานที่ที่นักศึกษากำลังจะไปทัศนศึกษากันนะครับ แต่มึงเหมือนไม่ได้ไปทัศนศึกษาเหมือนกับจะไปคุกเลยว่ะ เล่นไพ่กันในวง จากนั้นเมื่อถึงที่พักแต่พระเอกเราไม่ได้พักนะครับผมไม่ได้พักผ่อนแต่เสือกไปตกปลาซะก่อนนะครับผมซึ่งก็ไปดูกันว่ามันจะตกได้กี่ตัว โดยด่านแรกของพระเอกเราก็คือต้องไปตกปลาในน้ำเกยตื้นนะครับผมอย่างกับปลาโลมาจะขึ้นมาก็ไม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือพระเอกเราคว้าปลาด้วยมือเปล่าดั่งสำนวนสุภาษิตเล่าไว้ว่า คว้าปลาด้วยมือขวา คว้าสาวด้วยมือซ้ายนะฮะก็ตามรูปภาพเลยทีนี้โอ้โห ดึมดำเรื่องมาไม่ทันไรรถไฟก็ชนกันลั่นนะครับผมเนื่องจากว่าก็รถไฟชนกันซึ่งแน่นอนว่าผู้หญิงก็ถามนะครับว่าไปที่ไหนกับไอ้ผู้ชายคนนี้ซึ่งแน่นอนว่าผู้หญิงก็ตอบไปนะครับว่าไปตกปลา พอได้ปลามาหนึ่งเข่งพระเอกเราก็จะจับปลาเนี่ยใส่ต้มฉับฉายนะครับผมก็คือทำการกรอกมะกรูดขูดมะพร้าวมาสับมาหั่นให้เข้ากันคนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยมาเอาออกทีซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงมาหมี่นะครับแต่พอทำเสร็จก็เป็นกับข้าวหน้าปลาทูแต่ก็ทำให้พวกเธอเนี่ยอึ้งกันจังนะครับว่านี่มันข้าวคนหรือข้าวที่แสนอร่อยที่ไม่เคยกินห่างหายไปนานยี่สิบปีเลยก็ว่าได้นะครับผมอร่อยจุงเบยแต่พอกินข้าวเสร็จปัญหาไม่ได้อยู่ที่การหาอาหารนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าใครล้างนะฮะจังหวะนี้ก็คือต่างคนต่างต้องการที่จะนอนหลับสบายบือสะดือโบแต่เรื่องเถิดเทิงก็ได้มาถึงนะครับผมเนื่องจากว่าครูได้สารภาพชอบกับนักเรียนไปนะครับว่าเออชอบนะคิโมจิซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คล้ายกับครูโคราชนะครับแต่เป็นผู้หญิง พอกินกันเสร็จสรรพใช่ไหมครับผมก็พากันแยกย้ายไปทำธุระส่วนตัวนะครับผมแต่มองดีๆก็นึกว่าส่วนรวมนะเนี่ยไม่บอกไม่รู้ซึ่งแน่นอนว่าก็นึกว่ากำลังจะแข่งขันเล่นเพาะกายออกแข่งกับมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับผมนี่ก็คือไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นห้องน้ำมีแต่คนล่ำบึก เช้าวันต่อมาก็คือเต็นท์พังนะครับ ไม่ทราบว่าพายุลงหรือองคุลิมานมาก็ไม่รู้นะครับผมก็คือเป็นหมีรอยหมียักษ์นั่นเอง ก็จะต้องตามไปหาสาเหตุหรือสืบต้นตอหรือตอต้นอ้อย พอสืบไปสืบมานั่นนะครับ ผมก็เจอตอต้นต้นตอใหญ่มากเลย ก็ตอบนตักทอมนโทโอเธอ นั่นมันหมีนะ ซึ่งในระหว่างนั้นคุณครูที่โรงเรียนก็ได้ทำการแถลงปากคำหรือแถลงสร้อยคำนะครับ ไปประมาณว่าต่างคนก็ต่างใช้ความสามารถ skill ทักษะของตนเองที่เรียนมานะครับผมในการต่อสู้ในการหลบหนีให้ได้ ถ้าเกิดหนีไม่ได้ก็เจอกันที่ห้องผ่าคลอดไม่ก็ห้องปอเต็งตึงเอาง่ายๆ ซึ่งต้องบอกนะครับ แต่ละคนก็คือวิ่งหนีเหมือนกับวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์กันเลยทีเดียววิ่งเร็วชิบหาย แต่คนที่หยุดพี่หมีเราก็คือเป็นพระเอกเก้าเจ๋าเก้าเดิมเทพบุตรสุดหล่อขอให้เธออย่าลืมนักนะครับผมก็ได้มาทำการหยุดพิธีการต่อสู้ของหมีไว้ได้ ก็โดนจับกุมในที่สุดนะครับพร้อมกับโดนคดีอาญาเป็นหนึ่งแพ่งนะครับก็คือพาหมีกลับโตเกียวหรือฮ่องกง พอกลับมาบ้านพระเอกก็ทำการขยันฟาร์มไปสู่ต่างโลก แต่ก็นั่นแหละอยู่ใกล้ๆต่างแดนก็คือไม่ไกลจากบ้านสักเท่าไหร่ แต่ก็วาร์ปมาได้ไงยังไงก็งงอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ได้ทำการต่อสู้และฟาร์มไปแบบ alone alone อยู่คนเดียวตั้งนาน จนในที่สุดก็พบกับหญิงสาวที่สลบบนคากอไผ่หรือไผ่กอนี่แหละเออก็คือสลบมานานแล้วหนึ่งชั่วโมงกับแปดเดือน พระเอกก็ทำการเอาผู้หญิงคนนี้มาบ้านนะครับผมแล้วก็ทำการดูอาการโดยที่ไม่ต้องใช้ยาสามัญประจำบ้านนะครับผมในการดูแลเธอซึ่งซึ่งอยู่ดีๆเธอก็ฟื้นขึ้นมายังไงกูก็งงอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ นี่มันไม่จำเป็นต้องมีหมอก็สามารถอยู่ได้แล้วนะโลกใบนี้ แต่ใครจะไปรู้ว่าผู้หญิงหญิงสาวเร่ร่อนจะอาสาเป็นข้ารองบาททุกชาติไปของไอ้ผู้หญิงผมสีทองนะครับก็คือขากลับก็คือกลับด้วยกันแต่ก็คือไอ้ผู้หญิงเร่ร่อนก็แอบมาจูบพระเอกเราก็คือจบ จากนั้นภาพก็จะตัดมาที่ฝั่งโลกมนุษย์นะครับผมก็คือมีความเป็นธรรมนิดๆนะครับผมในการเล่นบอลก็คือให้ผู้หญิงมาเล่นด้วยซึ่งแน่นอนว่าพระเอกก็ทำการโชว์เก่านะเป็นประตูผู้รักษาประตูแต่ขณะนั้นเองก็ทำการเขวี้ยงบอลไปในอีกฝั่งประตูนึงก็คือโคตรพ่อโคตรแม่แรง เปิดโรงเรียนมาวันแรกนะครับผมก็มีสุภาพบุรุษคนสุดหล่อนะครับผมก็ทำตัวเซิร์ชผมแต่งตัวผูกไทอย่างกับประกันขายประกันภัยนะครับผมมาเดินหาพระเอกเรา ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการโฆษณาเกี่ยวกับคนเล่นปิงปองนะครับผมก็คือนี่เป็นโครงการเพื่อพ่อนั่นเองนะฮะ ก็ไม่รู้นะครับว่าตีเพื่อพ่อหรือตีเพื่ออะไรนะผมดูดิบ้านแหลกแตกชิบหายก็คือพังหมดก็คือใครได้ปิงปองจากคนนี้รับได้คือโหด number one เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งแผนกถ่ายรูปของไอ้พวกการตลาดนี่ก็ทำการถ่ายรูปช็อตเด็ดๆในการตีปิงปองไปนะครับผมโอ้โหสุดแจ่มกระดิ่งแมวเลยทีนี้มึง ต้องบอกก่อนนะครับว่าตีปิงปองหรือตีกันก็ไม่รู้นะครับก็ดูก็ก็ต้องเอาคนเนี่ยส่งหามโรงพยาบาลเลยกันทีเดียวนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องนอนให้น้ำเกลือดีหน้าที่ยังเคี้ยวโจ๊กได้ และแล้วการแข่งขันการตีแบดเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าการตีปิงปองก็มาถึงนะครับผมในขณะที่ตีปิงปองไปมาก็คือนางสาวเราแอบสะดุดลื่นน้ำกีฬาหกนะครับผมก็ทำการช่วยเหลือไว้ ซึ่งนี่ก็เป็นช็อต romantic comedy love ๆนะครับผมแล้วก็เป็นคนแอบถ่ายไป แล้วก็เพื่อไปลงโฆษณานั่นเอง หลังจากที่ถ่ายทำกันเสร็จสรรพใช่ไหมผมก็กำลังจะทำการลาจากบ้านเพื่อไปอยู่กับพ่อแม่นั่นเอง แต่ในขณะนั้นเองนางสาวเรารู้สึกแบบประทับใจในการครั้งแรกที่พระเอกเราช่วยเหลือนะครับผมก็เลยทำการจูบพระเอกเราไปหนึ่งทีนะครับผมพระเอกเราก็ฝันหวานอย่างกับโลกใบนี้มีแค่มีแค่เธอเพียงคนเดียว ก็คือโลกใบนี้มีสีชมพู โดยหญิงสาวคนนี้ก็คือกลับสู่บ้านจริงนะครับ สักที่ไหนนะครับ ไปอยู่บ้านพระเอกเรานั่นเอง แล้วก็จูงมือจับมือกันไปดูกระรอกที่ห้องพี่นะจ๊ะ แล้วก็ข้ามไปสู่มิติหนึ่ง แดดีแดดีแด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 ดีแดดีแดดีเด็ดแดนไม่ได้นะครับ ตัดมาภาพตอนนี้ก็คือไอ้สองสวินหญิงสาวที่มาจากในต่างโลกที่เป็นมีคนหนึ่งเป็นกษัตริย์อีกคนหนึ่งเป็นพระราชินี ก็ได้ทำการถูกไอ้คนร้ายเนี่ยมัดตัวจับกุมไว้นั่นเองนะครับ โดยเขาเนี่ยไม่สามารถเต้นทำอะไรได้เลย เพราะว่าถูกตึงไว้นะครับผมอย่างกับเป็นเส้นด้ายให้ลากพรม ก็มีคนที่อยู่เบื้องหลังนี่ก็คือเป็นชายผมทอง ผมยาวเท่าบ่า องค์บ่าเข้าสิงนะครับ ก็ได้ทำการยึดปราสาทนี้นั่นเองนะฮะ แต่ในระหว่างนั้นเองพระเอกเราก็ได้ทำการดูหมอดูหรือดูหมอนี่แหละเออใครก็ไม่รู้ใครดูใครกูจำไม่ได้ ซึ่งพระเอกเราก็ได้ทำการที่จะมุ่งหน้าไปหากษัตริย์พระราชินีนะครับ เนื่องจากว่ากำลังจะถูกโจมตีอยู่ด้วยเซนส์ของพระเอกเราที่เป็นตัวเอกนะครับ ก็ได้มุ่งหน้าไปไปดูกัน เมื่อพระเอกเรามาถึงใช่ไหมผมก็ได้ทำการใช้สัตว์เลี้ยงโจมตีใส่พวกคนชุดดำที่ไม่ใช่มาจากโคนันนั่นเองนะฮะอย่าไปถามเยอะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งพระเอกเราก็ทำการโจมตีกอบกู้สันติภาพให้กับกษัตริย์เรียบร้อยนะครับผมก็คือสามารถเป็นอยู่ดีกินดีนั่นเองไม่มีใครมาโจมตีได้อีกนะครับผมแล้วทีนี้เอ่อองค์องค์หญิงเนี่ยก็ได้ทำการจูบพระเอกเราซึ่งแน่นอนว่าก็มีองครักษ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มาหึงนะครับผมว่าตอนจบจะเป็นฮาเร็มหรือรักสามเศร้ากระเด้าสองทีกันนะครับผมหรือรักสองเศร้าเล่าคุ้นคนก็รอติดตามกันเด้อหลังจากที่สู้กันเสร็จสรรพพ่อหนุ่มผมทองยาวกับสากกระเบือลากเลื้อยเนี่ยก็คือถูกจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยไม่ต้องไปจำนงจำนองก็คือเข้าคุกไปที่ฮ่องกงได้เลยทีเดียวกันนะฮะหลังจากที่พระเอกเรากู้สันติภาพให้กับพระราชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมราชินีและองครักษ์ที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยก็ได้ทำการมาเดินห้างกันนะครับผมแต่เหมือนกับอยู่บ้านนอกนะฮะผมก็คือพื้นเนี่ยปูด้วยดินแดงส่วนรอบข้างก็ปูด้วยชนบทนั่นเองนะฮะก็ชิวๆไปอีกแบบนึงแล้วกันเนาะจากนั้นบ่ายสามก็มาต่อด้วยการเดินเล่นที่ทุ่งลาเวนเดอร์นั่นเองนะครับผมก็เดินชิวๆไปแล้วก็มีการเปื้อนตัวเลอะโคลนนิดหน่อยนะครับแต่ก็อย่าใส่ใจกันเลยนะ พอแดดลงตกเย็นมาโอ้โหเปิดประตูไปกูรีบช็อกเลยครับผมก็คือ มีคนถูกลักพาตัวไปนั่นเองนะพร้อมกับจะเอามีดอะเฉือนคอผู้บริสุทธิ์นั่นเอง ซึ่งในขณะนี้ก็คือพระเอกเราก็ทำได้แต่เหวอนะครับผมรอสักก่อนเดี๋ยวกูกำลังชาร์จแบตแป๊บหนึ่งรอก่อน ชาร์จเสร็จปุ๊บหมัดเดียวเพื่อพ่อส่วนแม่นั่งรอนะครับผมก็คือเอาเป็นว่าจุกเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้ไอ้คนที่ใส่หน้ากากอย่างกับเป็นโคนันเนี่ยก็คือได้พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะครับผมโดยไม่ต้องสงสัย เพราะว่านี่ก็คือหมัด One Punch Man นะครับผมต่อยทีเดียวพ่อเกิดมาเป็นคนใหม่เลยก็ว่าได้ ในขณะนั้นเองก็มีผู้หญิงประมาณอายุประมาณเท่ากับป ห้า แต่หน้าเนี่ยเท่ากับปเต็งตึงนะครับผมหน้าก็คือโตกว่าอายุนั่นเอง ซึ่งก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้า ซึ่งก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยคิดในใจนะครับว่านี่กูไปกู้หนี้ยืมสินมาจากใครวะเนี่ยทำไมก็คู่กรณีเยอะเหลือเกิน และคนที่ใส่หน้ากากสีทองที่มีหน้าตาบอบบุญไม่รับเนี่ยก็ได้ทำการมาที่พระราชานั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการใบ้เล่นโอวาทศนาเนี่ยบอกใบ้เล่นลิ้นไปทั่วนะครับกับกษัตริย์แต่กษัตริย์เราไม่ฟังนะครับผมเพราะว่าที่นี่ไม่มีกษัตริย์นั่นเองนะฮะมีแต่ราชินี แต่พระเอกเราคนดีสีสังคมหรือสมองฟั่งเฟืองก็ไม่รู้นะครับ ไปรักษากับคนที่เป็นฆาตกรนั่นเองนะครับพอรักษาเสร็จปุ๊บนะครับเสียงเปลี่ยนไอ้เหี้ยเป็นเสียงหล่อเออขอบใจนะที่รักษาพี่และน้องชาย พี่จะเปลี่ยนนิสัยจากหน้ามือเป็นหลังตีนเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนจากหลังตีนเป็นหน้ามือนะครับให้สวยๆหล่อๆเหมือนหน้าตาพี่สักหน่อยนะน้อง ถ้าเมื่อกี้ไม่บอกว่าหลังกูนึกว่ากระดาษ เอ สี่ นะครับผมขาวจั๊วะ จากนั้นมันก็ได้พูดกับพระเอกว่าประมาณว่ารักหน้าจุ๊บๆมะละกอมังคุด ในเวลาต่อมาพระเอกเราก็ได้ต่อสู้กับหญิงสาวที่อายุหน้าตาคล้ายเหมือนกับป ห้า แต่หน้าเนี่ยเข้ากับปปเต็งตึงนะครับผมก็ได้สู้กันแต่สุดท้ายท้ายที่สุดก็คือ พระเอกเราก็ต้องชนะสิครับเพราะว่ามี skill พระเอกอยู่นั่นเองพร้อมกับหุ้มกอดหญิงสาวป ห้า เดินกลับมาด้วยนะครับ ส่วนวันต่อมาก็กลับมาเรียนปกติตามเคยอีกเช่นเดิมนะครับเนื้อเรื่องก็จะวน loop ประมาณนี้นั่นเองนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเด้อ